สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครเจอรี่นะคะ เป็นตัวละครคลาสสิกนะคะ เริ่มต้นนะคะ เวลาเราโหลดเกมมาเราจะได้ตัวละครนี้เป็นตัวละครแรกเลยนะครับ สำหรับผมจะแนะนำสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะคะ หรือว่าอยากลองเล่นนะคะ อันนี้มันจะได้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ผมจะแนะนำให้ฝึกตัวนี้ไปก่อนนะ อันนี้เป็น skill ปลุกใจนะครับเลเวล1สามารถเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และความสามารถในการกระโดด ให้เพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆและตัวเองได้ชั่วขณะนะคะ แล้วก็ skill ติดตัวนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านชีสนะคะเลเวล1เพิ่มความเร็วในการผลักชีสนะครับ แล้วก็ ค้อนยักษ์นะฮะโจมตีระยะประชิดเมื่อโจมตีโดนจะทำให้พวกศัตรูที่อยู่ใกล้มีอาการมึนงงนะฮะ อันนี้มันต้องใช้วัสดุเปิดใช้งานมันนะ ผมยังไม่มีนะ ก็จะได้ยินเสียงนกด้วยนะครับ ว่า น้องชาเย็นนะฮะพูดแข่งนะครับ แล้วก็น้องชาเย็นก็อยู่ข้างๆนะ อยู่ข้างๆน้อง น้องนมเย็นก็อยู่ข้างๆน้องชาเย็นนะ อันนี้นะครับเป็น skill พิเศษนะ ต้องปลดล็อกเท่านั้นนะ ค่าชำนาญต้องถึง10ก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ต้องหาวัสดุเนี่ยมาเปิดใช้งาน มาดูที่เลเวล1นะ เจอรี่เป่านกหวีด เรียกนกคีรีบูน นกคีรีบูน บนหัวของเจอรี่จะทิ้งระเบิด ในขอบเขตหนึ่งเพื่อระเบิดในรูปแบบพรม แมวที่โดนระเบิดจะสูญเสียค่าแข็งแรงบางส่วน นี้แบบแบตผมจะหมดนะ เดี๋ยวรีบรีวิวนะครับ นกก็พูดแข่งไม่เลิกนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะ นกก็พูดแข่งไม่เลิกนะ นี่ขนาดตอนกลางคืนนะ ผมอัด ตอนเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืน26 นาทีนะ ของวันศุกร์นะ ผมเล่นเป็นเจอรี่เลย ผมไม่กลัวอยู่แล้ว มีคนเล่นเป็นลุงเพสนะฮะ แมวเป็นไลนิ่ง มีทัฟฟี่ด้วย แล้วก็มี นี่ตัวอะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ ตัวเนี้ย มันเหมือนเป็นนักกระบี่อะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ เดี๋ยวไปดูในเกมนะ ผมไม่รู้จักตัวเนี้ยไม่คุ้นด้วย เดี๋ยวต้องลองดูเขาล็อกแล้วด้วยอ่ะ ผมไม่รู้จักตัวเนี้ย อาจจะเป็นตัวละครใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองดูชื่อในเกมก่อน เขาชื่อว่าอะไร นกก็พูดแข่งนะ เนี่ยพูดแข่งไม่เลิกเลย แข่งกับเสียงผมเนี่ย เสียงผมที่อธิบายให้คนดูนะ เขาก็พูดไปพูดแข่ง หนูดูทำเสียงนะ ไม่รู้ ในวิดีโอจะได้ยินไหม แต่เสียงดังมากเลยนะ นี่เด่นสุดในรอบนี้นะคะ ค่าแฟชั่น 50 ทัฟฟี่เด็กน้อยแสนน่ารัก เป็นแบบ skin นะ อันนี้ก็แจกฟรีนะ ถ้าเลือก ไปผมไปดาดฟ้านะ ไปเอาเค้ก EP อีหนูอยู่ข้างแมวอยู่ข้างบนเนาะ EP แตก เฮ้ย ตรงนี้มีน้ำยาซ่อนกาย โดดไม่ขึ้น เฮ้ย อู้โดดไม่ขึ้นเลย เฮ้ย ผมหนีก่อนดีกว่า เพื่อนเก็บแล้ว อันที่สามไม่รู้อยู่ไหน เอ้ย เจอแล้ว แมวงงแมปอยู่ อุ๊ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ย แมวจะลงมา แมวอยู่ข้างบนนะ ผมว่าไม่ไปดีกว่า ถ้าเป็นหนูแล้วนะ ตอนนี้มันมี skill warp ออกมาด้วยนะ warp แบบ warp ไปเลยอะ เกือบแน่ ผมจะ up เป็น skill ค้อนกับ skill นกหวีดนะ ไม่ดาดฟ้า เอาน้ำยาดีกว่า ผมอยากได้น้ำยา ซ่อนกาย อุ๊ย โดดขึ้นไม่ได้ โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ เอ้า ดูไม่ได้ด้วย ผมดูแล้วกัน ช่วยเพื่อนดีกว่า โอ๊ย หมาอยู่ดาดฟ้าด้วยนะ เฮ้ย ตัวนี้อะไรอ่ะ โอ๊ย โดนจับแทนเพื่อนเลย เฮ้ย เพื่อนเร็ว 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 ช่วยก่อน เพื่อนไม่ช่วยเลย เฮ้ย เร็ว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 แมวโดนจับ แมวโดนทุ่ม ปีน โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆ กินข้าวก่อน โอ้ย ไป ผมกินข้าวก่อน โอ้ยอย่าขัด อย่าขัด อย่าขัดขืน เฮ้ย ตัวนี้ผมอยากรู้ว่า skill อะไรอ่ะ งง แมวมันเก็บน้ำยาซ่อนกายแน่เลยนะ ปาไปก่อน เอ้า เร็ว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 เพื่อนเป่าแต่ให้เพิ่มความเร็วเอ็น นี่แล้วเอวิ่ง นั่นไงเพื่อนกูโดนเพื่อนผมโดนจับอีกแล้ว โอ้ปวดหัวเลย โอ้ย โอ้โดนหมา ต้องรีบกดรีบกดรีบกดอันนี้รีบกด โอ้ย โอ้ย โอ้โดนจับเลย โอ้เพื่อนเหมือนเล่นไม่เป็นนะตาเนี้ย ตอนนี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เป็นตัวซีซั่นใหม่มั้ง โอ้ยเพื่อนโดน เซ็งเอ้าเพื่อนไม่ช่วยอ่ะ ไม่ต้อง เรามีถ้วยอยู่ เนี่ย ผมกินเค้ก โอ้ย โอ้ผมโดนอีกแล้ว เฮ้ยหัวร้อนผมหัวร้อนแล้วนะ เพื่อนเหมือนเล่นไม่เป็นอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมผมต้องมาเจอคนเล่นไม่เป็นอ่ะ หนีแล้ว โอ้เพื่อนแย่งกินนมอีก เป่าแต่ โอ้โห หนีแล้ว เอวิ่ง ระเบิด ตูม ตูมตูมตูมแล้วไง เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนรีบไปดันชีต ทุบต่อทุบต่อ เป็นคอมโบจับดีนะ แมวมันตามมาแมวตามเอ้าเพื่อนลงไปทำไม เอ้า ทำไมเพื่อนลงไปแล้ว อยู่ดีเพื่อนก็ลงไปอ่ะ เอ้า ผมว่าแพ้เชื่อดิ ผมว่าแพ้แล้วแหละ ที่ เริ่มเกมอ่ะผมแนะนำเพราะว่า บางทีแมวไม่ค่อยเก่งนะ เนี่ย บางทีแมวไม่ค่อยเก่งไงไม่มีตัวตังเยอะไง เนี่ยผมไปเลยอ่ะ เพื่อนเหมือนเล่นไม่เป็นอ่ะ ผมว่าแพ้นะ ดูไปนะครับ เพื่อนเหมือนเล่นไม่เป็นอะ ใครก็ดูออกใช่ไหม ทุกคนที่ดูก็ดูรู้ว่าเหมือนเล่นไม่เป็น ก็อย่างที่แนะนำนะ เริ่มเกมโหลดเกมมาต้องเล่นตัวนี้ เพราะว่าแบบ มันไม่ค่อยมีแบบตัวเก่งๆเยอะไง ผมว่าแพ้ชัวร์เลย เนี่ยชีสเหลืออีกตั้ง3 อัน เนี่ยโดนด้วยนั่นไง รอยาวๆ <sighs> พิมพ์บอกเพื่อนหน่อย ไม่ทันละ เพื่อนเล่นไม่เป็นนะ ตัวเมื่อกี้ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะเนี่ยไอตัวเนี้ยผมไม่รู้อ่ะ โดนกำจัดหมดเลย ก็อย่างที่รู้นะฮะตัวมันไม่ค่อยเก่งแหละแต่เริ่มเกมอ่ะ ถ้าสู้กับ แมวอย่างเช่นแบบพวกทอมอ่ะได้แต่ว่าตัวอื่นๆไม่ค่อยได้อ่ะเพราะว่าเป็น skill ไกลด้วย ต้องเลือกตัวที่มันแก้ทางได้อย่างพวกแบบ คาวบอยทอมก็ต้องใช้เป็นทัฟฟี่เพราะยิงไกล มันจะไม่โดนกรงเล็บแมวหรือว่ามันจะปล่อยมี skill ปล่อยกระทิงมาเราก็ต้องแบบโดดหลบให้ทัน จะมีเสียงอยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจอรี่นะฮะ ตัวละครเจอรี่นะครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะบ๊ายบาย